ผมบอกตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้วครับว่าไม่ควรซื้อ LTF เพราะวันที่ครบกำหนด 8 ปีข้างหน้า 7 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้เงินน้อยกว่าที่คุณได้เงินภาษีคืน และอย่างที่ผมเรียนมาเสมอว่าผมไม่เห็นตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตลาดทุน ผมเห็นตลาดหุ้นเป็นหุ้นค้ำหนี้หรือเป็น debt complex วันนี้ก็เห็นอีกแล้ว ก่อนหน้านี้อีกตั้งหลายบริษัทที่เอาไปค้ำหนี้ค้ำหนี้กันเลยนะครับ แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ก็หลักๆก็ค้ำหนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคาหุ้นลงมาสินทรัพย์หลักประกันมันก็ discount ลงมา เพราะฉะนั้นมันก็จะผูกพันกับหนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นหุ้นทั้งโลกอะผมไม่ได้เห็นว่ามันเป็นทุน เพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นเองเนี่ยถ้าหากมันซึมลงไปมากกว่านี้อีกเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบหุ้นที่ถูก force sell ลงมาตัวใหญ่ๆเนี่ยอีกหลายบริษัทนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องในระบบมันก็หายากถึงขั้นที่ว่าต้องยอมถูก force sell ลงมาเนี่ยมันยังมีตัวอย่างใหญ่ๆที่จะรอเราอยู่อีกหลายเจ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้เนี่ยสภาพคล่องในระบบมันแย่มาก เพียงแต่ว่าจะพูดยังไงให้มันดูดีเท่านั้นเองเพื่อรักษาสถานะของบริษัทตัวเองไว้ครับ นาทีนี้คือนาทีที่ต้องลงทุนไม่ใช่นาทีที่ต้องตั้งรับ
ค่ะ
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยยังพะวงกับการที่จะต้องเอาตัวเองให้รอดยังไงอยู่เลย เพราะขนาดนี้คือเวลาที่ลงทุนที่ดีที่สุด แต่ผมไม่ได้คำหมายของการลงทุนไม่ได้การเข้าซื้อหุ้นนะครับ การขยายกิจการ
ค่ะ
การรุกกับคู่แข่งหรืออะไรต่างๆเนี่ย นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย เพราะว่า ทุกคนจะไม่ทำโปรโมชั่น ทุกคนจะไม่ทำ PR ทุกคนจะตัดงบ ทุกคนจะทำอะไรหมด ในขณะที่ทุกคนกำลังจิตใจหวั่นไหวว่าจะออกทางไหนทางไหน ไม่ใช่ ปัญหาจัดการปัญหาไป ในขณะที่ปัญหาจัดการปัญหาไป อีกอันหนึ่งก็คือคุณต้องรุกในช่วงเวลาเนี้ย แล้วพอทันทีที่ทุกอย่างกลับเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วคุณจะเป็นคนที่พร้อมที่สุดในวันที่มันกลับมาครับ ผมถึงบอกว่าไม่ใช่ BCP plan เนี่ยมันต้องเป็น surviving mode อะ ผมพูดอยู่เสมอแต่ว่าไม่ได้พูดในที่สาธารณะนะนี่แอบพูดเป็นรายการแรกนะครับ
Follow the Money.
อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะคือตลาดหุ้นนะคะก็น่าจะเป็นตัวดัชนีชี้วัดทุกอย่างเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นภาพสะท้อนของธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยนะคะก่อนหน้านี้ตกต่ำลงมาถึงระดับ ประมาณพันกลางๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ ก็กลับขึ้นมาแล้วนะคะเคยคุยกับอาจารย์ตอนต้นปีนะคะอาจารย์พูดถึงตัวเลขที่น่าช็อกมากคือระดับ600นะคะซึ่งไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึงเซ็ตหลักร้อยนะคะปรากฏเราพูดกันไปเนี่ยก็ทำให้คนกังขาอย่างมากแต่ปรากฏว่าพอผ่านไปไม่กี่เดือนนี้นะคะการพูดถึงเซ็ตต่ำพันเซ็ตหลักร้อยเนี่ยดูเป็นเรื่องปกติแล้วนะคะผู้คนจำนวนมากพูดถึงนักลงทุนหลายคนบอกว่าไม่ต่ำพันไม่ซื้อด้วยซ้ำไปนะคะกลายเป็นว่ารอซื้อของถูกแต่ไม่แน่ใจว่าถูกแล้วจะมีถูกอีกหรือเปล่านะคะอาจารย์มองตลาดหุ้นยังไงคะจากสายตาของอาจารย์ตอนนี้
ผมบอกตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้วครับว่าไม่ควรซื้อ LTF เพราะวันที่ครบกำหนด 8 ปีข้างหน้า 7 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้เงินน้อยกว่าที่คุณได้เงินภาษีคืน นี่พูดกับคนฐานภาษี 35% นะฮะ
ค่ะ
นั่นคือมุมมองในฐานะนักวางแผนการเงินเมื่อ 8 ปีที่แล้วในการที่คนจะซื้อ LTF นะครับ
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็อย่างที่เห็น <laughs> คุณกีตาร์จะมี หน้าที่บอกคำตอบได้ถึง performance LTF นะหลังจากสัมภาษณ์มาในหลายๆรายการนะครับ ตลาดหุ้นก็เป็นซอมบี้ในช่วงที่มันคึกคักเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการ exit ของตลาดหุ้นนะฮะเราจะเจอหุ้นที่พาเข้าตลาดแล้วมา exit กันเนี่ยเยอะแยะแล้วก็กลายเป็นปัญหากันแล้วก็เป็น fake account และอย่างที่ผมเรียนมาเสมอว่าผมไม่เห็นตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตลาดทุนผมเห็นตลาดหุ้นเป็นหุ้นค้ำหนี้หรือเป็น debt complex วันนี้ก็เห็นอีกแล้วในกรณีของหุ้น KTC ที่ร่วงลงมาก็ค้ำ ก่อนหน้านี้อีกตั้งหลายบริษัทที่เอาไปค้ำหนี้ค้ำหนี้กันเลยนะครับ แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ก็หลักๆก็ค้ำหนี้อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อราคาหุ้นลงมาสินทรัพย์หลักประกันมันก็ discount ลงมาเพราะฉะนั้นมันก็จะผูกพันกับหนี้ไปนะเพราะฉะนั้นหุ้นทั้งโลกอะผมไม่ได้เห็นว่ามันเป็นทุนนะผมเป็นเห็นเป็น shareholder loan บ้างเป็น equity debt บ้างกู้เงินมาถือหุ้นบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นเองเนี่ยถ้าหากมันซึมลงไปมากกว่านี้อีกเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบหุ้นที่ถูก force sell ลงมาตัวใหญ่ๆเนี่ยอีกหลายบริษัทนะครับแล้วก็ตอนนี้มันไม่มีเงินที่จะไปเติมนะครับไปเติมหุ้นนะครับไปเติม เขาเรียกอะไร collateral แล้วนะครับเพราะว่าสภาพคล่องในระบบมันก็หายากถึงขั้นที่ว่าต้องยอมถูก force sell ลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆนะครับคุณกีตาร์มันยังมีตัวอย่างใหญ่ๆที่จะรอเราอยู่อีกหลายเจ้านะครับแล้วก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้เนี่ยสภาพคล่องในระบบมันแย่มากเพียงแต่ว่าจะพูดยังไงให้มันดูดีเท่านั้นเองเพื่อรักษาสถานะของบริษัทตัวเองไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคือท้ายที่สุดนะคะ เรา พยายามที่จะอ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงนะคะ เราอาจจะ predict ทุกอย่างไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เช่นเดียวกันกับที่อาจารย์ก็พยายามที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เท่าที่อาจารย์จะเข้าถึงได้มาบอกพวกเรานะคะ แต่ว่าเราสามารถ prepare หรือว่าเตรียมตัวได้นะคะ นักลงทุนหรือกระทั่งตอนนี้ทุกๆคนก็ตามนะคะ มีหน้าที่ที่จะอยู่รอด แล้วก็มีหน้าที่ที่จะมองหาโอกาส หรือว่าทางที่จะทำให้ตัวเองรอดได้ที่สุดนะคะ ในวิกฤต ในฐานะที่อาจารย์เองนะคะ เป็นที่ปรึกษา ของหลายภาคส่วนเลยนะคะ คัมภีร์ที่เราจะรับมือกับวิกฤตครั้งนี้ คัมภีร์ที่เราจะรอดนะคะ หรือกระทั่งถ้ามีโอกาสที่ดีนะคะ ในการก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ อาจารย์แนะนำพวกเรายังไงดีคะในช่วงครึ่งปีนี้
คือ ผมเพิ่งคุยกับ ธุรกิจไป 2-3 ที่เนี่ยนะครับผมบอกว่า นาทีเนี้ยคือนาทีที่ต้องลงทุนไม่ใช่นาทีที่ต้องตั้งรับ
ค่ะ
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยยังพะวงกับการที่จะต้องเอาตัวเองให้รอดยังไงอยู่เลย แต่ในขณะที่เรารู้ไทม์ไลน์แล้วว่ามันต้องเกิดวิกฤตและเกิดเรื่องพวกนี้เนี่ย เราตั้งทีมรับมือกับปัญหาตรงนี้และในอีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้องลงทุนณขณะนี้แล้วเพราะขณะนี้คือเวลาที่ลงทุนที่ดีที่สุดแต่ผมไม่ได้คำหมายของการลงทุนไม่ได้การเข้าซื้อหุ้นนะครับการขยายกิจการการรุกกับคู่แข่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนจะไม่ทำโปรโมชั่นทุกคนจะไม่ทำ PR ทุกคนจะตัดงบทุกคนจะทำอะไรหมดดังนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าเรา เข้าใจมันแล้วเรารู้บริบทมันเนี่ยคือช่วงเวลาที่จะต้องลงทุน และโอกาสเนี้ย100 ปีมีครั้งหนึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังจิตใจหวั่นไหวว่าจะออกทางไหนทางไหนไม่ใช่ปัญหาจัดการปัญหาไป ในขณะที่ปัญหาจัดการปัญหาไปอีกอันหนึ่งก็คือคุณต้องรุกในช่วงเวลาเนี้ยแล้วพอทันทีที่ทุกอย่างกลับเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วคุณจะเป็นคนที่พร้อมที่สุดในวันที่มันกลับมาครับ
ค่ะ แต่คือนั่นก็มาจากการที่คุณศึกษาแล้วก็ได้วางแผนมาอย่างดีถูกไหมคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นช่วงไหน แล้วก็คือเราศึกษาแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไป action ในการขยายธุรกิจต่างๆ
ถูกต้องครับมันต้องทำการบ้านหนักผมถึงบอกว่าไม่ใช่ BCP plan เนี่ยมันต้องเป็น surviving mode อะ มองโลกถึงขั้นที่ว่าโลกมันเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างเกิดสงครามโลกครั้งที่3แล้วมันจะมีสงครามโลกครั้งที่3กระทบอะไรบ้างการเกิดเปลี่ยนข้างวิกฤตเศรษฐกิจการที่ de-dollarization เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องทำอะไรกับ de-dollar นะครับในขณะที่เราก็ลงทุนในต่างประเทศเราก็ ขยายกิจการในต่างประเทศอยู่แล้วเราต้องทำยังไงอันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องอยู่บน surviving mode แล้วใน surviving mode ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่บอกให้เราว่าเราควรจะทำแผน 1 2 3 4 แผนถอย 1 2 3 4 นะครับแผนรุก
ค่ะ
1 2 3 4 ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่ ที่ธุรกิจต้องทำนะฮะแล้วผมก็บอกในนาทีนี้เป็นนาทีที่ต้องรุกละไม่ใช่นาที ที่จะต้องมาถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอแต่ว่าไม่ได้พูดในที่สาธารณะนะฮะนี่แอบพูดเป็นรายการแรกนะครับ
ข่าวทรงคุณค่ามากๆค่ะอาจารย์ คือถ้าไหนๆอาจารย์กรุณาให้ความรู้เราแล้วนะคะ เผื่อว่านักธุรกิจฟังนะคะ คือถ้าจะรุก ตรงไหนที่ไหนมันคือโอกาสล่ะคะอาจารย์ สภาพเศรษฐกิจ สภาพโลกขนาดนี้นะคะ โอกาสมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
โอกาสเต็มไปหมดเลยครับ โอกาสในการเข้าซื้อกิจการคู่แข่งเพราะคู่แข่งขาดสภาพคล่องไปต่อไม่ได้ โอกาสที่คู่แข่งกำลังจะล้มหายตายจากไปเราจะได้ลูกค้าจากคู่แข่งกลับมาได้ยังไง ในการผลิตต่างๆอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ในการที่คนไม่ใช้จ่ายเรื่องนึงแต่คนก็ต้องใช้จ่ายอีกเรื่องนึงเราจะลุกในธุรกิจในการที่คนมาใช้จ่ายได้ยังไง อย่างเงี้ยนะฮะอย่างยกตัวอย่างร้านกับข้าวที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เติบโตเอาเติบโตเอาในวิกฤตเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในรูปแบบเราต้องตีโจทย์ให้ออกว่าให้ เอฟเฟกต์มันคืออะไรผลกระทบมันคืออะไรแล้วโอกาสมันอยู่ตรงไหน ดังนั้นถ้าเราพูดโอกาสมันโอกาสในวิกฤตเรามองไม่ออกหรอกมันจะเป็นคำพูดสวยๆอะแต่ถ้าเราตีโจทย์ออกเราจะรู้เลยว่า business ต้องทำแบบนี้นะจะต้องลุยแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีโรงงานอีกจำนวนมากเลย ที่จะต้องปิดตัวจากนี้นะฮะเราจะได้ลูกค้าจากโรงงานเหล่านั้นไหมเราจะได้ซื้อโรงงานเหล่านั้นในราคาถูกไหมเพราะแต่ละที่ก็ต้องมี debt ในราคาแพงเราจะเข้าไปทำ M&A เราจะเข้าไป take over ไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณกีตาร์ดูข่าวคุณกีตาร์จะเห็นเรื่องของการทำ M&A เยอะมากเพื่อเข้าซื้อกิจการ ในช่วงเศรษฐกิจตกเนี่ยนะโอกาสเดียวที่เราจะซื้อของที่
ค่ะ
discount ได้ก็คือการทำ M&A มันจะเกิดขึ้นเยอะมากในช่วงเวลาแบบนี้แต่คุณจะ leverage ไม่ได้ในการทำ M&A เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีหน้าตักที่มากพอที่จะเข้าไปซื้อกิจการในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
แล้วประเภทกิจการนะคะอาจารย์มีผลหรือเปล่าคะเราทำแบบนี้ได้กับทุกกิจการไหมหรือว่ามันต้องเป็นกิจการที่เรามั่นใจแล้วว่า มันจะรอดไปจากวิกฤต ไม่ล้มหายตายจาก
มันอยู่บนความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับบางอย่าง มันก็สามารถที่จะได้บางอย่างมันก็ไม่ใช่ครับอันนั้นคนที่จะเข้าซื้อเขาต้องมองให้ออกครับ
อืมค่ะนั่นคือภาคของธุรกิจนะคะอาจารย์ค่ะส่วนภาคของประชาชนบ้างล่ะคะเป็นช่วงที่เขาน่าจะยากลำบากนะคะเป็นช่วงที่สภาพคล่องไม่ค่อยดีนะคะคนมีหนี้ก็เยอะนะคะมีนักวางแผนการเงินแนะนำเราเสมอบอกให้เราออมเงิน6เดือน12เดือนบางคนบอกว่าเอาที่ไหนมาออมนะคะจะใช้ให้ชนเดือนนี้ยังไม่พอเลยนะคะ อาจารย์แนะนำยังไงคะกับภาคของประชาชนที่เราต้องเจอวิกฤตไปอีกตั้ง3ปี
ตอนนี้ธนาคารยังมองว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับ ใครเป็นหนี้บ้านอยู่ก็ลองไปรีไฟแนนซ์ดู เพื่อให้ดอกเบี้ยมันลงมา ใช่ไหมครับ ใครเป็น personal loan ก็พยายามเอาตัวเองหลุดออกจาก personal loan ให้ได้เพราะดอกเบี้ยมันสูงมาก และค่าใช้จ่ายก็จะขึ้น แล้วไม่ว่าคุณเบื่องานแค่ไหนถ้ามันไม่ได้มีงานใหม่ หรือแม้กระทั่งมีงานใหม่ คุณจะผ่านโปรหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย กอดงานไว้ก่อนไม่ว่าคุณจะรู้สึกเลวร้ายกับมันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องคิดอะคิดให้ดีมีการ management บริหารจัดการกันให้ดี คุณกีตาร์สังเกตว่าตอนนี้พอเวลาทำคลิปลงทุนไม่ค่อยมีใครดูหรอก เพราะอารมณ์จะลงทุน
ค่ะ
อารมณ์จะกินยังไม่ค่อยมีเลย เพราะฉะนั้นอันนั้นคือชีวิตจริงนะที่เกิดขึ้นณขณะนี้คือเราจะเข้ามาลงทุนเนี่ยมันแทบไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น investor ออกจากตลาดกันเกือบหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปประคองสถานะและเนี่ยที่บอกว่าเวลาที่ของมันถูกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเวลาแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันให้ดีๆ แล้วผมให้ระยะเวลาซึ่งการให้ระยะเวลาแบบเนี้ย มันพอจะเห็นถึงแม้มันจะยากลำบาก แต่มันยังรู้สึกว่ามันมีแสงที่ปลายอุโมงค์อยู่ครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะอาจารย์คะสินทรัพย์ที่ ลงทุน เก็บออมนะคะหรือว่ารักษาเอาไว้ในช่วงวิกฤต3ปี5ปีนี้นะคะเป็นมุมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์แนะนำพวกเรายังไงดีคะ
ถ้าเป็นโดยภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ยังคงเก็บทองคำไว้นะครับ แล้วก็เก็บพวก Money Market Fund นะครับ แบ่งจากธนาคารไปบ้าง เพราะธนาคารตามกฎหมายได้ล้านหนึ่งใช่ไหมคุ้มครองเงินฝาก หรืออาจจะไม่เป็นไรเราไม่ถึงล้านเราไม่ต้องกลัว
ค่ะ
<laughs> นะฮะอันนี้ก็แบ่งไปเก็บ Money Market Fund บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ถือในฐานะเจ้าหนี้ของรัฐบาลผ่านกองทุน Money Market Fund อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ จริงๆ หุ้นหลายตัว พอซื้อได้แล้วนะ ในราคาที่ถูกมากเลยเมื่อเทียบกับกิจการ นะฮะแต่เนื่องจาก ผมไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์จะพูดหุ้นรายตัวไม่ได้นะฮะก็ลองไปศึกษากันดูเองก็แล้วกันว่ามันมีหุ้นหลายตัวที่ under value กว่าความเป็นจริงมากพอสมควร แต่ว่าไม่ควรเข้าไปซื้อทีเดียว สามารถทำ dollar cost average ค่อยๆซื้อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายตัว discount มากเลยเมื่อเทียบกับธุรกิจของเขาเมื่อเทียบกับ hidden asset ที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้พูดถึงของประเทศไทยนะ แล้วก็หุ้นต่างประเทศที่เป็น
ค่ะ
กลุ่มของโลกอนาคตอ่ะคือเอา NVIDIA อะไรออกไปเพราะมันราคามันแพงเกินไปอ่ะหุ้นที่จะเป็นแกนหลักโครงสร้างของโลกหลังจากนี้นะครับ ยังเป็นบริษัทหลักระดับร้อยล้านเหรียญอยู่เลยคุณกีตาร์ มีอยู่บริษัทหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับควอนตัมเนี่ยนะครับ และ
ค่ะ
market cap อยู่ที่ประมาณพันล้าน ปรากฏว่ามียอดขายเข้ามา500 ล้านเนี่ยราคาขึ้นมา3เท่าอ่ะ
ตลาด US เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ นะครับอันเนี้ยมันมีโอกาสถ้าหากคำว่าเรามองหาโอกาสแล้วเรามองเห็นเทรนด์ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเขียนในหนังสือไปเนี่ยก็บอกแล้วว่าเทรนด์ของโลกมันไปยังไงนะครับอย่างอะไรนะโอกาสบางอันอย่างเงี้ยลิซ่าโชว์เฮอร์บูบูเงี้ยนะฮะเฮอร์บูบูดอนะฮะก็กลายเป็นว่าหุ้น Pop Mart ขึ้นจาก40ไปเป็น200กว่าเหรียญได้อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสอะไรแบบนี้อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็เพียงแต่ว่าเรากลัวคำถามว่าเรากลัวอะไร1 2 3 4พอเรารู้ว่าเรากลัวอะไรปุ๊บเราก็ไอ้ที่ไม่กลัวคืออะไร1 2 3 4แล้วเราก็บริหารจัดการตรงนี้ไปเท่านั้นเองนะครับอย่าใช้ความรู้สึกในการตัดสินสภาวะแบบนี้เราไม่ควรอยู่กับความรู้สึกของตัวเราเองมันควรจะอยู่ด้วยหลักการและเหตุผลนะมันมีสิ่งสำคัญมากกว่าครับ
Follow the Money.